ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเก็บอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับผมวันนี้ก็มาช้าหน่อยนะฮะมาอยู่กับการตามหาตัวละครใหม่นะครับผมก็เป็น Evo Bell โอ้โหโอเคตัวนางเนี่ยสวยมากนะครับผมแต่ผมว่านะ คือมันไม่น่าชื่อ Evo Bell เว้ยมันน่าชื่อ Evo Juni อ่ะ Evo Juni ชุดว่ายน้ำอ่ะนะ ใช่ไหม เนี่ยผมว่าถ้ามันเปลี่ยนสีผมอ่ะ ทรงผมมันเหมือนกันเลยเว้ย skill ก็ skill เดียวกันโอ้โหโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับแต่ว่าดีไซน์น้องก็ค่อนข้างสวยนะครับเราไปดูขอไปอ่าน skill น้องกันก่อนนะครับ skill นะครับผม เมื่อทุกโอกาสทอยเต๋านะครับสร้าง 100% นะครับสร้างวิญญาณผีเสื้อนะครับก็คือ skill มันคล้ายๆอีโวจูนี่เลยนะครับก็คือถ้าเราไปตกยังพื้นที่ผีเสื้อนะครับอัปเกรดเป็น landmark นะครับผมแล้วก็มีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งกับฝ่ายตรงข้ามนะครับก็คือบังคับ แล้วเมื่อเราตกไปยังในตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนปั๊บ ในตอนนี้นะครับเราไปตกยังเมืองของฝ่ายตรงข้ามนะครับก็คือมันจะบังคับตัดไฟนะครับผมแล้วก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกยัง landmark ของเรามีโอกาส 70% กักขังฟองสบู่อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนอันนี้เป็น skill ที่เปลี่ยนมานะครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงพื้นที่ของฉันมีโอกาส 40% ทำลายลูกเต๋า2 turn อันนี้เนี่ยแม่งเป็น skill ที่โคตรป่วนเลยนะครับสำหรับ Evo Bell นะครับบอกได้เลยว่าของมันต้องมีไว้ตัวนี้นะครับอ่ะ skill ที่2นะครับเมื่อเริ่มต้น turn มีโอกาส 100% เลือกรับ skill คอร์สเที่ยวของเบลนะครับก็คือพูดง่ายๆเป็น skill เหมือน skill ไพ่ทาโร่นะครับแต่อันนี้มันจะเปลี่ยน skill นะครับก็คือเลือก1 skill นะครับอันแรกนะครับ ชาร์จโล่ 60% นะครับสูงสุด2ครั้งอันนี้จะมีทุกอันนะครับส่วนอันที่2นะครับเมื่อเกิดคำเตือน victory ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 90% ขังคุกอันนี้เป็นกันวิกนะครับผม2ครั้งอีกอันนึงนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามติดตั้งหลุมดำนะครับมีโอกาส 80% สลับหลุมดำอันนี้เป็นตัวสลับหลุมนั่นเองนะครับ อีกอันนึงนะครับอันสุดท้ายนะครับผมมีโอกาส 40% ที่จะป้องกันขังคุกของฝ่ายตรงข้าม อันนี้จะเป็นคือมันเป็นป้องกันการผิดปกตินะครับจริงๆอ่ะมันไม่น่าจะใช่ป้องกันการขังคุกอย่างเดียวนะครับน่าจะเป็นป้องกันการผิดปกตินะครับผมแต่ก็คือเรียกง่ายๆนะครับเขาเรียกง่ายๆว่าเป็น skill ขังคุกนะครับผมก็คือขังคุกเนี่ยน่าจะเป็น skill ของมินเมียน น่าจะเป็น skill ของมินเมียนแต่ผมไม่แน่ใจเพราะว่ามันเขียนว่าขังคุกอย่างเดียวไงไม่เป็นไรปิดมาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าตัวนี้ แน่นอน buff นะครับเมื่อทอยเต๋ามีโอกาส 65% เลือกหน้าหลังนะครับแล้วก็มีโอกาส 90% เลือกในระยะทอยเต๋าก็คือเป็น จำไม่ได้เหมือนกันเป็นแปนแต่ว่ามันมาแล้วแหละ แล้วก็มี Evo Dailit นะครับ Evo Genie แล้วก็ Evo Aslan กลับมาให้หา นะครับปิด Evo Bell รับ200ปิด Dailit รับ100นะครับ Genie รับ100แล้วก็ Aslan รับ100โอเค นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็สุ่มเล่นๆไปแล้วนะครับ น่าจะโดนไปหลายพันอยู่นะครับ ก็ขาดตัวเงานะครับ ขาดเงาอีก8ตัวนะครับผม ตอนนี้เพชรเหลือ 25,000 นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะหมดที่เท่าไหร่นะ มา ไปเริ่มสุ่มกันเลย เดี๋ยวของฟรีก่อน ของฟรีมีไหม โอเค มา เริ่มของฟรีก่อนนะ ฮึบ โอ้โห การ์ดเพียบเลยทีนี้ เดี๋ยวขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม เอาละ ได้การ์ดอีเวนต์มา1ใบว่า เฮ้ย เงาของเบลนะครับผม ของฟรีมา1ใบนะครับ จาก39ใบ น่าจะหมดแล้วนะผมว่า ผมไม่น่าจะมีการ์ดเยอะขนาดนั้นนะครับ มีไหมไม่มีแล้วนะครับ มา เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 ทำไมเมื่อกี้ผมเห็น มันมีอีเวนต์วะ ขอแป๊บนึงนะ ฮึบ ขายก่อน ฮึบ ฮึบ นี่ไง ตุ๊กตาของเบล โอเค คือตอนนี้ผมขาดอีก5ใบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องไปขายทิ้งก่อนนะครับผม โอเค ขอไปขายทิ้งก่อนนะฮะ เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ว่าอาจเนี่ย ถ้ามันเกิดว่าเรากดรับแบบนี้ แล้วมันขึ้นว่าการ์ดอีเวนต์เต็มนะครับ เราจะต้องทำยังไง เข้าไปที่คลังนะครับผม เข้าไปที่คลัง แล้วไปที่การ์ดอีเวนต์ หรือการ์ดอื่นๆก็ได้นะครับ กดขาย ฮึบ อันนี้มันจะเป็นการ์ดธรรมดาใช่ไหม โอเค ขายเลยครับ ฮึบ โอเค ทีนี้นะครับ ให้เราเลือกการ์ดที่ถูกอัปเกรดนะครับผม เฮ้ย สิ้นสุด ทำไมไม่ขึ้นวะ เดี๋ยวนะ ขาย อ๋อ วัตถุดิบเหรอ ดูการ์ดก่อน ว่ามันขายอะไรบ้างนะครับ ตรวจสอบรายการขาย นี่ไง คือการ์ดพวกนี้มันเยอะนะครับผม เป็นชุดของ ตัวนี้เป็นชุดของอีเวนต์เก่านะครับ เพราะฉะนั้นก็กดขายไปเลยครับ แต่ว่าการ์ดที่สำคัญสำคัญเนี่ยให้เราล็อกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ขายครับ ขาย กดขาย การ์ดลูกอมดาวก็ลกนะ การ์ดตัวนี้ก็ลกนะครับ วัตถุดิบนะครับ ตัว A ธรรมดาตัวนี้ลกนะครับ ขายทิ้งไปเลยฮะ เกะกะ เอาตรงนะครับ แล้วก็พวกการ์ดลูกอมดาวนะ ก็ขายไปเลยนะครับ การ์ดลูกอมดาว โอเค ขายเดี๋ยวเราจะเลื่อนไปขายลูกอมดาวก่อนนะโอเคครับพึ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 บ ลูกอมดาวลกครับ เสร็จแล้วขายวัตถุดิบนะ โอเคแล้วเราเข้าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งขายเพราะเราเข้ามาตรวจสอบก่อนว่ามันขายอะไรบ้างไง เผื่อมันขายการ์ดแบบว่าอีเวนต์ของเรานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกขายไปเลย ตอนนี้การ์ดอีเวนต์เรามันเหลือน้อยกว่าแล้วเห็นไหม มา ขายอีกนะครับผมกดขายไปเลยครับเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันไม่ได้ไง อีเวนต์นี้มันใช้ไม่ได้นะครับให้เรากดเข้ามาดูก่อนว่ามันขายการ์ดอีเวนต์ที่เรามีหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าขาย นี่ไงขายไปเลยตอนนี้ก็คือการ์ดมันบวกลบแล้วนะครับเห็นไหมบวกลบเนี่ยไม่เกิน800นะครับถ้าเกิดว่าหน้าหลังเกิน800เนี่ยมันจะไม่สามารถรับการ์ดอีเวนต์ได้เพราะฉะนั้นกดรับมาเรียบร้อยโอเค ตอนนี้เท่ากับผมขาดอยู่5ใบนะครับผมขาดเงาอยู่5ใบเท่านั้นนะครับมา เริ่มเลยครับ คือให้มันอีก10,000อ่ะนะ คือตอนเนี้ยผมน่าจะโดนไปประมาณ หลายพันอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นมา ลองดูว่าอีก5ใบที่เหลือผมจะโดนเท่าไหร่นะ ฮึบ คือยังไงขาดเงาอย่างเดียวตอนเนี้ย ฮึบโอ้โหไม่โผล่เลย ฮึบโอ้โห รอซื้อแล้วรอซื้อแล้วครับผมเงามาทีเดียว2ใบอ่ะเป็นไงอ่ะ ฮึบ ดอกไม้ฤดูร้อนน่าจะออกง่ายนะผมว่า เฮ้ยเงามาว่ะ อะไรครับเนี่ย ของฟรีเงามาอีกใบหนึ่ง ฮึบ เฮ้ย จริงดิ เช็ด เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยผมขัดใบเดียวเว้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยพันกว่า เฮ้ยขัดเงาใบเดียว ล่อซื้อต้องปิดแล้วยางแหม่ ไหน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  ฮึบ โอเค มา เงาใบเดียว ฮึบ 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 ไอ้ ใบเดียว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 เอง แม่มันออกมารัวๆขนาดนี้ใครมันจะไปคิดโอ้ไปแล้ว 1,000 นะครับผม ฮึบ ฮึบ ดอกไม้ฮึบ ฮึบ มา กลายเป็นว่า 2,000 หลังแม่งไม่ออกเลยเว้ยขาดใบเดียวอ่ะจริงๆอ่ะรอขอฟรีก็ได้นะ แต่เราไม่อยากรอไง ฮึบฮึบ ต้องช้าๆปึ๊บ ปั๊บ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  แม่ ฮึบ เฮ้ย เอาเรียบร้อยปิดไปแล้วครับผม โอเค มาแล้ว มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมอีโวเบลมาแล้วเรียบร้อย เฮ้ยหมดไม่เยอะนะครับผมก็คือ ครั้งตอนแรกเนี่ยผมอาจจะหมดเยอะไปหน่อยนะครับแต่ว่าเฮ้ยอันนี้มันหมดไม่เยอะเว้ย เอาไว้นี่เลยอีโวอาชาเว้ย อีโวอาชาเลยแล้วก็โอ้โหมีคุณหมัดไล่กาพอดี เอ็ดเค นี่เลยอย่างนี้เลยใส่อย่างนี้เลยโอ้โหสุดยอด เนี่ย ใส่แค่ประมาณนี้ผมว่าน่าจะโหดแล้วนะจริงๆอ่ะก็ใส่หมวกหุ่นไล่กาก็ได้นะครับผมแต่ว่า ผมต้องใส่ป้องกันไว้นะครับใส่ป้องกันไว้ดีกว่าเพราะฉะนั้นนี่เลย ประมาณนี้เลยโอ้โหสุดยอด ไหน ตัวมันอยู่ไหนเนี่ยตัวมันอยู่ไหนตัวมันอยู่ไหนโอ้ มาแล้ว จิ๊กเค ตัวยังสวยนะครับผมจริงๆเนี่ยผม เครื่องรางแนะนำสำหรับ Evo Bell ถามจริง นี่แนะนำเลยใช่ไหม ไม่เป็นไร นะครับผมเรียบร้อยเฮ้ยคือแบบผมชอบดีไซน์นางนะ ตัวนางแบบว่าน่ารักอะ ตัวหลักผมก็ลองดูก่อนไม่แน่ใจว่าจะทำตามหรือเปล่านะครับแต่เฮ้ยทรงนางแม่งได้ว่ะคือตัวนางแม่งโอเคนะครับผมแล้วก็คือถือว่า5ใบ ผมหมดไปไม่ถึง 5,000 นะผมหมดแค่ประมาณ 4,000 กว่าๆนะครับก็ถือว่าอวยอยู่นะครับผม 4,000 กว่าๆนะครับเฮ้ย ได้อยู่ตัวนี้นะครับผม ไม่คิดว่า <laughs> จะอวยขนาดนี้ <laughs> โอ้โหก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการตามหา Evo Bell นะครับผมก็ถือว่า หมดไม่เยอะนะครับผม5ใบสุดท้ายผมหมดไป 4,000 กว่าหลายๆคนหมดไป 17,000 20,000 ก็ยังมีนะ แต่ว่าเฮ้ย แม่น้องมาขนาดนี้นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจจะซื้อขาย ID ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมติดต่อกันเข้ามาแต่หลังๆมาไม่ค่อยมีใครมาขายแล้วไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับก็ฝากติดตามช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแค่ยังมีคนดูก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับอีเวนท์ที่ผ่านมาก็ต้องขออภัยที่หายไปด้วยนะครับผมไปแก้ปัญหามาไปแก้ปัญหาเรื่องไมค์เป็นไงรอบนี้ดังขึ้นไหม โอเค ก่อนหน้านี้ต้องขอโทษด้วยนะครับที่คุณภาพเสียงแม่งแย่จริงๆนะครับกูก็ต้องยอมรับว่ามันแย่จริงอย่างนี้แก้ไขแล้วเรียบร้อยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่ยังติดตามนะครับผมยังไงก็ ขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจให้นะครับ โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า